สีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความเรื่องราวของทุ่งนา ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเลงขี่นกฮูกปรากฏข้อความการศึกษา พันกระแสความเคลื่อนไหวภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความการทำนา กราฟิก ปรากฏข้อความเพลงเกาะติดประเด็น ภาพเมฆหมอกที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ เอ็น บี ที ลักษณะสีกลาง ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานค่ะ กดหมายเลข สิบเอ็ด ในระบบดิจิทัลค่ะ ก็สามารถมาพบกับรายการของเราได้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานนะคะ ไปติดตาม live streaming นะคะ รวมไปถึงข่าวสารดีๆมากมาย ได้ที่หน้า Facebook Fanpage เลยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ จริงๆมีกิจกรรมเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นงานที่ทรงเกียรติ และก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ของบัณฑิตนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ รวมไปถึงนะคะในแต่ละระดับด้วยนะคะ ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ ในปีนี้ค่ะพอบอกว่าเป็นงานรับปริญญาของมขนะคะ หลายท่านก็ติดตามนะคะ เพราะว่าจะเป็นกิจกรรมที่มีผู้คนนะคะ หลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเยอะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันหน่อยค่ะ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมในที่นี้อาจจะมีบางท่านนะคะ ที่อาจจะต้องเตรียมตัวเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยนะคะ รวมไปถึงหลายท่านค่ะอาจจะต้องเตรียมตัววางแผนเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ในช่วงของการรับปริญญานะคะ ในช่วงนั้น วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะทางรายการนะคะได้รับเกียรตินะคะจากท่านอาจารย์ วันนี้มาพูดคุยกับเราค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเด่นพงศ์สุดภักดีค่ะ รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและดิจิทัลมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะต้องบอกว่าในทุกๆปีนะคะ เราเรียกกันง่ายๆว่ารับปริญญามขนะคะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่บัณฑิต มหาบัณฑิต หรือดุษฎีบัณฑิตที่จะต้องเตรียมตัว แต่ยังรวมไปถึงผู้ปกครองนะคะ รวมไปถึงผู้ติดตามครอบครัวที่จะมาจากอู้หลากหลายพื้นที่มากเลย แล้วก็รวมไปถึงคนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเองก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกัน แต่พูดถึงว่าพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ค่ะอาจารย์คะ เรากำหนดจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ครับก็เป็นประจำทุกปีนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้ขอกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อที่เสด็จดำเนินนะในปีนี้ก็เช่นกันครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณานะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะฮะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน
ค่ะ ค่ะ
ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระดำเนินแทนพระองค์เพราะฉะนั้นการเสด็จพระดำเนินของ
ค่ะ
กรมสมเด็จพระเทพก็จะ เป็นการเสด็จแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีพระธรรมยบัตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นที่ปลาบปลื้มปีติของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะพวกเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกนะครับในภูมิภาค
อืม
ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจที่ ได้มีทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณานะครับให้กรมสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยได้เสด็จพระดำเนิน มาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเป็นประจำนะครับแล้วพระองค์ท่านก็เมตตากับมหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้ก็เช่นกันครับได้มีพิธีพระธรรมยบัตรในวันที่
ค่ะ
สิบแปด และก็ สิบเก้า นะครับธันวาคมในวันพิธีจริงๆนะครับก็คือ
อืม
สิบแปด และ สิบเก้า โดยพิธีในวันที่ สิบแปด เนี่ยจะเริ่มในช่วงบ่ายนะครับประมาณสักบ่ายโมง
อืมค่ะ
น่าจะน่าจะเสร็จสิ้นประมาณสักวันแรกนะวันที่ สิบแปด นะครับธันวาคมก็จะเสร็จสิ้นน่าจะประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นในอีกวันหนึ่งนะครับท่านก็จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเก้า ในช่วงเช้าก็ตั้งแต่ประมาณสักเก้าโมงเช้านะครับก็จะแล้วเสร็จสักก่อนเที่ยงครับก็เต็มก็คือสองวันแต่อย่างละครึ่งวันนะครับ
อืม อย่างละครึ่งวันค่ะ
เพื่อที่เนื่องจากพระองค์ท่านมี กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านมี มีภารกิจนะมีพระราชกรณียกิจอื่นด้วยนะครับในจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีหลายหมายทีเดียวนะครับ
ค่ะ อื ม
ก็เดี๋ยวประชาชนในพื้นที่ก็น่าจะได้มีโอกาสที่ได้เข้าเฝ้านะครับรับเสด็จพระองค์ท่านในจุดต่างๆของจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความปลาบปลื้มปิติยินดีของพสกนิกรจริงๆนะคะ
ครับ
ทุกครั้งที่เราได้ทราบข่าวว่าเดี๋ยวช่วงธันวาคมท่านจะต้องเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น พสกนิกรชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ต่างออกมาพร้อมที่จะรับเสด็จพระองค์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอนว่าในแต่ละครั้งที่ท่านเสด็จมาก็คือไม่ใช่แค่มาพระราชทานปริญญาบัตรอย่างเดียวนะคะ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้มาเยี่ยมชมนะคะในสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงได้มาดูเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
จริงๆหนูดีเองก็เป็นศิษย์เก่านะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็มีโอกาสได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระองค์ท่าน ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจนะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เราจะได้มาร่วมแสดงความยินดีให้กับผู้ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะพูดถึงผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ค่ะอาจารย์คะ มีจำนวนประมาณกี่คนคะเพราะในทุกๆปีต้องบอกว่าบัณฑิตมขนี่เยอะมากนะคะอาจารย์ยังไม่รวมมหาบัณฑิตอีกแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตด้วยปีนี้มีจำนวนประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับเรามีผู้สำเร็จการศึกษาก่อนแล้วกันนะครับผู้สำเร็จการศึกษาก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดพัน กว่าคนนะครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าบางคนก็สำเร็จการศึกษา ในช่วงเวลาต่างๆกันของปีบางคนก็อาจจะเพิ่งสำเร็จการศึกษาไปเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เข้าสู่การรับปริญญาบัตร
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่ามีผู้ที่แจ้งความประสงค์จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะครับซึ่งบางท่านที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้อาจจะเข้าไปในปีหน้าก็ได้
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ก็ในปีนี้เนี่ยก็จะมีผู้เข้ารับพระราชทานทั้งหมด หกพันสองร้อย คนครับ
ค่ะ
โดยประมาณนะครับ หกพันสองร้อย คนซึ่งเราก็แบ่งเป็นสองวันอย่างที่ผมได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้ก็
อืม
ครึ่งครึ่งครึ่งครับวันละประมาณ สามพันหนึ่งร้อย คน
อืม
ที่จะเข้ารับพระราชทานก็เป็นกลุ่มใหญ่ครับโดยที่จะ มีระดับบัณฑิตศึกษาก็คือปโทปเอกครับปโทปเอกเนี่ยจะอยู่ที่เก้าร้อยคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นระดับปริญญาตรีเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็คือน้องๆลูกหลานของพวกเรานะฮะชาวอีสานที่
อืม ค่ะ
สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาแรกของพวกเขาครับ
อื มเนี่ยแหละค่ะ ถือว่า เป็นวันที่เฝ้ารอนะคะอาจารย์ สี่ ปีนะคะ พวกหนูบางบางสาขาบางคณะ ห้า ปี หกปี
หกปีครับ
คือเฝ้ารอมากเลยค่ะ รอวันนี้นะคะ วันที่สำเร็จการศึกษานะคะ แล้วก็จะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าสถานที่แห่งความภาคภูมิใจของเหล่าลูกหลานมอดินแดงเนี่ยก็คือที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกเพราะบอกว่าตั้งแต่ก้าวแรกคือปฐมนิเทศ ก็จะมาที่นี่ และในวันสุดท้ายของการสำเร็จการศึกษาก็ต้องมาที่นี่
ต้องครับ
ก็เลยจะต้องมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมด้านสถานที่กันหน่อยค่ะอาจารย์ เพราะว่าเราก็จะใช้ที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกเนี่ยเป็นสถานที่ในการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคือสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีมนต์ขลังประมาณหนึ่งนะครับที่ยังไงก็ตามนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นมอดินแดงของเราเนี่ยก็จะรู้จักอาคารหลังนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่จริงๆนักเรียนในอีสานจะรู้จัก
รู้จักใช่ค่ะ
รู้จักครับก็จะรู้จักพื้นที่นี้แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของของคนของของลูกหลานพวกเราในอีสานแล้วก็พอเขาได้มีมาในเรียนในมหาวิทยาลัยก็จะเข้ามาในพื้นที่นี้อยู่ต่อเนื่องตลอดเนืองๆจนกระทั่งวันวันที่เขามารับพระธรรมยบัตรซึ่งเป็นวันสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเป็นวันที่พวกเขาได้มีโอกาสนำญาติพี่น้องผู้ปกครองผู้มีพระคุณของตัวเอง
อืม ค่ะ
มาเข้าเฝ้ารับเสด็จโดยใกล้ชิดนะครับก็คือในพื้นที่หรือบริเวณเหล่านั้นได้มาเห็นเพราะฉะนั้นด้วยความที่มีมนต์ขลังอยู่ในตัว พวกเราก็จัดพื้นที่นะครับให้สม
อืม
นะฮะทั้งสมพระเกียรติและก็ เหมาะสมกับที่บัณฑิตได้เข้ามาในได้พาญาติพี่น้องมามามาร่วมชมนะครับ
ค่ะ อืม
ก็พื้นที่ในบริเวณของอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกจะเป็นการจัดเป็นพื้นที่ที่งดงามสง่าแล้วก็มี
อืม ค่ะ
บนเวทีก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมนวัตกรรมทางด้านศิลปะวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมความเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของภูมิภาคอีสานของพวกเราด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวรอชมในวันนั้นซึ่งก็อยากให้
ค่ะ อืม
ทุกท่านเนี่ยนะครับได้มาดูว่า นอกจากการจัดสถานที่ที่เพื่อพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วนั้น เรายังต้องการส่งมอบความคิดสร้างสรรค์ของศิลปวัฒนธรรมของอีสานหรือว่าในภูมิภาคนี้ให้กับประชาชนได้รับทราบด้วยนั่นคือพื้นที่บริเวณภายในของตัวอาคารนะครับบริเวณรอบนอกเช่นกันครับก็
อืม ค่ะ
คนขอนแก่นหรือนักศึกษาขอนแก่นก็จะคุ้นเคยในการที่จะต้องถ่ายรูปกับตัวอาคารนะฮะมีลานธงมีพื้นที่เหล่านี้ก็จะงดงาม
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
และที่สำคัญยิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า ท่านที่มาที่ขอนแก่นในช่วงลอยกระทงเราจะเห็นว่าเรามีโคมไฟสวยงามมากนะครับพื้นที่นี้เรายังเก็บไว้ให้กับบัณฑิต
อืม ค่ะ อ๋อ ยังเก็บไว้ให้อยู่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
ดีมากๆเลยค่ะ
เก็บไว้ให้กับบัณฑิตนะครับแล้วก็จะมาถ่ายภาพเก็บภาพกับพ่อแม่พี่น้องนะครับก่อนวันนะฮะเพราะวันงานเนี่ยอาจจะเข้าไปในพื้นที่ลำบากนิดนึงแต่ว่า
ค่ะ
ก่อนงานหลังงานมาจะ ถ่ายรูปร่วมกันกับพี่น้องแสดงความภาคภูมิใจด้วยกันครับพื้นที่ก็จะงดงามครับ
อืม เรียกได้ว่างดงามทั้งภายในและภายนอกนะคะ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกด้านในนะคะ เราก็จะไม่ใช่แค่จัดเพื่อในช่วงของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมเรื่องของ ศิลปะนะคะ
อืม
เรื่องของความสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าเราต้องการจะสื่อในเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ในจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ ด้านนอกนะคะก็ยังคงมีพื้นที่ของบรรยากาศตั้งแต่ในช่วง สีฐานเฟสติวัลนะคะงานลอยกระทงที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นการเก็บตกบรรยากาศช่วงท้ายด้วยพอดีเลยนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้มาในช่วงงานลอยกระทงนะคะ ก็เก็บบรรยากาศนี้ได้นะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีภาพสวยๆนะคะ ร่วมกับครอบครัวญาติๆนะคะ เพราะหลายท่านมาจากต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยภูมิภาคที่มี น้องๆนะคะ มาจากต่างจังหวัดมาเรียนเนี่ยเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในวันรับปริญญาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ทั้งครอบครัวญาติญาติคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายถ้าท่านเดินทางไหวท่านก็จะมานะคะ
มาครับ
เพราะก็จะเป็นพื้นที่ที่ก็จะได้มารองรับนะคะสำหรับความภาคภูมิใจความดีใจความปิติยินดีนะคะที่จะเกิดขึ้นบรรยากาศในช่วงรับปริญญาเนี่ยเป็นอะไรที่หนูชอบมากค่ะอาจารย์
ใช่
มันมีแต่ความสุขค่ะอาจารย์มันเห็นแต่รอยยิ้มเห็นแต่ความสุขนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของ กลุ่มคนที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะอาจารย์ถือว่าโอ้โหเยอะมากนะคะ
ครับ
เรื่องของการจัดระเบียบเรื่องการจราจรเนี่ยเป็นอะไรที่หลายท่านก็กังวล
ครับ
ว่าจะไปมายังไงจะเข้ามหาวิทยาลัยรถจะติดไหมหรือจะต้องเอารถไปจอดไว้ตรงไหนในช่วงของการที่จะเข้ามาแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาแล้วก็เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ค่ะทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เตรียมการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็อย่างแรกก่อน
ค่ะ
บัณฑิต หกพัน คน นะมาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันและโดยเฉลี่ยแล้วบัณฑิตจะมีญาติพี่น้องมาจากที่เราสำรวจมาปีก่อนหน้านี้นะครับ
<chuckles> ใช่ ค่ะ
แปดถึงสิบ คน
อืม
เพราะฉะนั้นคนก็จะมหาศาล
มหาศาลค่ะ
มหาศาลครับแต่ที่ยากไปกว่านั้นก็คือ เขาจะมาในพื้นที่เนี่ยช่วงเวลาเดียวกัน
อา
ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็บอก
ค่ะ
ได้เลยครับว่ารถติด
รถติดแน่นอน <chuckles> ค่ะ
นะครับ รถติดแน่นอนรถติดแน่นอนโดยเฉพาะในช่วงที่มีการเข้ามาพร้อมๆกันจำนวนมากแต่ความพยายามของมหาลัยขอนแก่นว่ายังไงติดแต่ก็ติดให้น้อยที่สุดยังมีไหล
อา
แล้วก็ยังมีไหลไปได้แล้วก็ทุกคนก็ยังสามารถที่จะทำได้ตามเวลาที่ต้องการก็คือยังไปชื่นชมแสดงความยินดีกับบัณฑิตได้ในจุดต่างๆได้ตามความต้องการแต่ที่อยากจะขอความร่วมมือก็คือเผื่อเวลาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
ขอให้ทราบเลยครับเวลานัดทั้งหลายที่เขานัดบัณฑิตเนี่ยยังไงก็ตามช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่รถติด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทั้ง บัณฑิตและก็ ญาติบัณฑิตรวมถึงประชาชนชาวขอนแก่นนะฮะในช่วงเวลานั้นซึ่งพวกเราเอง
ค่ะ อืม
คุ้นชินแล้วล่ะกับ
ค่ะ
กิจกรรมนี้ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นและจริงๆพวกเรา ทราบแล้วก็ภาคภูมิใจไปร่วมกันอยู่แล้วงั้นการที่รถติดก็คงไม่ใช่เป็นปัญหานักสำหรับชาวขอนแก่นละในช่วงเวลานั้นเพราะทุกคนทราบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราก็ การขนคนจำนวนมาก วิธีการเดียวที่จะทำให้ไหลได้มากที่สุดนะครับได้ดีที่สุดก็คือต้องใช้ระบบสาธารณะก็คือจอดรถ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปด้วยกัน
อืม
มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะจัดรถ shuttle bus นะครับ
ค่ะ
ก็คือเราจอดห่างสักนิดนึงสมมติสองกิโลนะครับจากใน อาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์แล้วเราก็จะมีรถบัสนะครับพื้นที่จอดรถก็จะกว้างนะครับก็คือถ้าใครมามขในงานเกษตรก็จะเป็นพื้นที่นั้นแหละครับ
อา
ซึ่ง ซึ่งถ้าในช่วงงานเกษตรจะมี มีเต็นท์มีอะไรเต็มไปหมดใช่ไหมครับช่วงนี้เราจะเคลียร์พื้นที่
ค่ะ เพื่อให้ไปจอดรถตรงนั้นอ๋อ
ไปจอดรถตรงนั้นแล้วก็ขึ้น shuttle bus วนไป
ค่ะ
shuttle bus เป็นรถไฟฟ้าของพวกเรานะฮะก็วนไปภายในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ท่านจะในช่วงที่มาแล้วต้องการที่จะเข้าไปในพื้นที่ต่างๆก็ใช้รถ shuttle bus ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทุกคนก็ขึ้นได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ ถ้าใช้วิธีนี้ก็จะบรรเทาไปได้มาก ในช่วงที่เข้ากับช่วงที่ออกที่ท่านขับรถเข้าขับรถออกก็ ก็ใจเย็นนิดนึงมันก็แน่นอนฮะรถจำนวนมากที่เกิดขึ้นก็คงจะมีมีติดขัดบ้าง
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ก็ติดขัดบ้าง แต่ก็ใด ๆ ก็ตาม ก็คือทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองก็พยายามอำนวยความสะดวกให้คล่องตัวได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นมี Shuttle Bus นะคะเข้ามาช่วยในส่วนนี้นะคะ ก็ไปจอดรถในที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้วยกันนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วจุดหมายปลายทางเราก็ไปที่เดียวกัน
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะติดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าที่มากกว่านั้นคือเราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งความสุขความยินดีตลอดทางที่เราจะอยู่ตรงนั้น เพราะในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันที่ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนี้ก็จะเป็นอะไรที่มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ
ถูกต้องครับ
ติดนิดนึงนะคะ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรค่ะอาจารย์คะ
อืม
ซึ่งปีนี้อย่างที่บอกว่า หกพัน กว่าคน อย่างเนี้ย ช่วงนี้ก็ต้องเริ่มเตรียมตัวแล้วนะคะอาจารย์
เตรียมตัวแล้วจองจองร้านแต่งหน้าได้แล้ว
ต้อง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  <chuckles> เนี่ยจะถามอาจารย์ว่า
ครับ
คืออย่างหนูเนี่ยนะตอนนั้นอันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปนะคะอาจารย์หนูอยากย้อนเวลากลับไปเตรียมตัวมากกว่านั้นมากๆเลย
ครับ
เพราะอาจจะด้วยทำงานด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้เตรียมตัวเท่าไหร่แต่วันนี้คุณผู้ชมคะเผื่อว่าเรามีโอกาสอาจจะมีญาติญาติหรือเพื่อนๆที่จะต้องเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะอาจารย์ก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงวันที่สิบแปดและสิบเก้าธันวาคมนี้ค่ะอาจารย์
ครับอย่างแรกก่อนต้องมีชุดครุยนะครับก็ผมเชื่อว่าบัณฑิตทุกคนมีชุดครุยละ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าได้ดำเนินการแล้วเพราะ ที่เหลือก็คือ กลุ่มที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาและเพิ่งขึ้นทะเบียนก็อาจจะต้องมารับนะครับ
อืม
แล้วก็เพราะมหาวิทยาลัยจัดชุดครุยให้กับคนอยู่แล้วที่ขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ต้องใช้ครุยชุดนั้นแหละในการรับเพราะเป็นครุยใหม่เอี่ยมเหมาะกับตัวเองเหมาะสมสวยที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ ใช้ใช้ครุยนั้นนั่นคืออย่างแรกมีครุย แล้วก็เตรียมตัวก่อนเดินทางนะครับจองตั๋วเครื่องบินจองที่พักอะไรให้เรียบร้อยนะฮะจัดการเรื่องเดินทางของตัวเองให้เรียบร้อย
อืม ค่ะ
วันที่เราเดินทางมาถึงที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันแรกก็คือวันที่สิบห้านะครับนี่ที่จะมีกิจกรรมนะ
ค่ะ อืม
วันที่สิบห้าเนี่ยก็ ผมว่า ในอย่างเป็นทางการเราเรียกวันซ้อมที่คณะนะฮะแต่ผมคิดว่าเป็นวันที่เขาจะได้มาเจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งที่หลังจากหายไปห่างหายไปเป็นปีนะฮะก็ได้มาเจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งก็จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เฮฮากันนะครับสนุกสนานเจอเพื่อนอย่างมีความสุขแล้วก็ฝึกซ้อมเจออาจารย์ฝึกซ้อมขั้นตอนครับวันแรกก็ไม่ไม่เข้มข้นมากนะครับก็คือเพื่อให้รู้ว่ามีลำดับขั้นยังไงแต่เดี๋ยวนี้ง่ายครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
บัณฑิตทุกคนจะได้รับลิงก์ว่าลำดับการเข้ารับเป็นยังไงเป็นวิธีการต้องทำยังไงซ้อมมาก่อนได้เลยครับเพื่อวันนั้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่คณะไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับก็อยากให้ดูคลิปวิดีโอมาก่อนแล้วก็ลองทำฝึกมาก่อนพอถึงเวลาจริงๆอาจารย์ทำได้จริงนะทำได้จริงก็จบ
ก็จะได้จบการซักซ้อมแบบ
จบการซักซ้อมที่คณะง่ายๆไปครับนั่นคือวันที่สิบห้าธันวาคมพอวันที่สิบหกธันวาคมก็จะเป็นการถ่ายรูปวันนี้แหละครับที่บัณฑิตจะต้อง
ง่ายๆไปค่ะ ค่ะ
ทั้งสวยทั้งหล่อกันทุกคนเลยครับเพราะว่าเป็นการถ่ายรูปหมู่ประชันกับเพื่อนละนะครับก็เป็นวันแรกคือวันที่สิบห้าก็จะแต่งหน้าแต่งตากันแล้วก็เช้านะครับตลอดทั้งวันเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะ
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตลอดทั้งวันซึ่งกำหนดการของแต่ละคณะ ก็ฝ่ายจัดถ่ายภาพก็จะแจ้งไปของแต่ละคนไปนะครับ
อืม ค่ะ
ก็วันที่สิบวันที่สิบหกธันวาคมวันนี้ก็จะมีแค่นี้ใครที่ถ่ายรูปเสร็จก็ free day แล้วครับก็คือ
ค่ะ
ไปอยู่กับญาติพี่น้องไปอยู่กับเพื่อนนัดเพื่อนทานข้าวอะไรกันก็ว่าไปนะครับ ตัวต่อมาวันที่สิบเจ็ดซึ่งเป็นวัน วันซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่ค่ะ
อันนี้จะเป็นพิธีพอสมควรจะต้องจริงจังนะครับเพราะว่าเราจะต้องมั่นใจว่าทุกอย่างสง่างาม
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเกียรติกับบัณฑิต
อืม
ทุกคนนะครับก็คือไม่ใช่เป็นเราต้องมองว่าเราให้เกียรติไม่ใช่ว่าให้มหาวิทยาลัยให้เกียรติเราแต่เรามองว่าเราต้องให้เกียรติเพื่อนด้วยในการที่จะทำอะไรให้
ค่ะ
ให้มันให้ราบรื่นและก็สง่างามนะครับก็คือมองว่าในการมาวันนี้เพื่อนมาให้เกียรติเราเรามาให้เกียรติเพื่อน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการหรือกิจกรรมอะไรต่างๆก็ก็จะเป็นลำดับขั้นตอนที่อยากให้ให้ความสำคัญนะครับในวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เราก็จะมีพิธีว่าสืบเราเรียกว่าสืบทอดปณิธานอุดมการณ์มอดินแดงนะครับถ้าถ้าคุณหนูดีจำได้ก็คือพวกเราจะมาภาคภูมิใจกับความเป็นมหาลัยขอนแก่นด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในวันนั้นในวันที่ซ้อมใหญ่ครับก่อนจะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นวันจริงนะฮะก็คือสิบแปดกับสิบเก้า
อืม
คนที่รับตอนนี้ทราบแล้วล่ะนะครับว่าใครรับวันไหนสิบแปดหรือสิบเก้าครับก็ใครรับวันที่สิบแปด
อาใช่ค่ะ
ก็เตรียมตัวเลยครับวันนั้นอาจจะนอนเร็วนิดนึงนะครับแต่จริงๆเนื่องจากเรารับบ่ายก็ไม่ถึงกับลำบากมาก
ค่ะ
ก็ ทำตัวให้สดใสจะได้ไม่ป่วยในวันรุ่งขึ้น
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่รับวันที่สิบเก้าวันที่สิบแปดก็จะ สบายๆถือโอกาสที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องที่มากับที่มาชื่นชมยินดีกับตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นห้วงเวลานะคะ ที่ก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะ ซักซ้อมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงต้องทำร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ อย่าเพิ่งป่วยไม่สบายกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าสู่วันรับพระราชทานปริญญาบัตรจริงแล้วเนี่ย จะไม่สดใสเอานะคะ เพราะว่าภาพในวันนั้นเนี่ยเป็นภาพที่สำคัญมากๆ
ครับ
อย่างเนี้ยยังเสียดายเลย ถ้ามีโอกาสอยากจะกลับไปรับใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะได้อาจจะต้องเป็นมหาบัณฑิตต่อไป
อ้าวนี่ยินดีเลยครับ <laughs> ยินดีเลยครับ
ถ้าบัณฑิตไม่เก็บภาพไม่ทันแล้วค่ะ เป็นมหาบัณฑิตก็แล้วกันแต่นอกเหนือจากนี้นะคะ
ครับ
เรื่องของนอกจากพระราชทานปริญญาบัตรแล้วยังมีพระราชทานรางวัลพระธาตุพนมทองคำด้วย มีรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น รางวัลศรีกลประพฤกษ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นอาจารย์คะ รางวัลเหล่านี้เรามีมามอบในช่วงวันพระราชทานปริญญาบัตรเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นสถาบันการศึกษาขั้นสูง
ค่ะ
เรามีภารกิจด้าน ด้านการ นอกจากการเรียนการสอนที่ผลิตบัณฑิตที่เราเห็นกันอยู่
ค่ะ
นะครับเรามีเรื่องการวิจัย ซึ่งการวิจัยตรงนี้เป็นการสร้างความรู้ใหม่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยให้กับโลกด้วย นะครับก็แล้วก็มีเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือสังคมในมุมต่างๆเราก็จะได้ถือโอกาสนี้ครับในการชื่นชมยินดีกับผลงานสำคัญของคนที่ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาโดยตลอด
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการมอบปริญญากิตติมศักดิ์ปีนี้มีทั้งหมดสี่ท่านนะครับ
สี่ท่านค่ะ
เป็นชาวต่างประเทศสองท่านชาวไทยสองท่านนะครับ
อืม
ชาวไทยที่ท่าน หลายท่านในคนอีสานรู้จักก็คือคุณแม่ราตรีศรีวิไลนะครับในปีนี้นะครับแล้วก็ท่าน
อา ค่ะ ค่ะ
พยงศิวนิชซึ่งเป็น ซี อี โอ นะครับของกรุงไทย
ค่ะ
ก็ท่านได้ทำงานช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะช่วงที่เป็นโควิดเราก็คงจะเห็นบรรยากาศตรงนั้นเราก็ชื่นชมแล้วก็เห็นว่าท่านใช้
ค่ะ
ความรู้ความสามารถในการที่ทำงานจนประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นตัวอย่าง ชาวต่างประเทศก็จะทำงานร่วมกับมหาลัยขอนแก่นมาอย่างนี้
อืม
แต่ที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็อีกรางวัลหนึ่งครับเราเรียกเป็นรางวัลพระธาตุพนมทองคำ
ค่ะ อืม
เพราะเป็นรางวัลสูงสุดที่เราให้กับบุคคลภายนอกของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ อื
ซึ่งรางวัลนี้เราให้กับบุคคลและนิติบุคคลนะครับปีนี้มีสองท่านครับผมว่า
ม
ทุกท่านรู้จักกันดี
ค่ะ
ท่านที่หนึ่งนะครับท่านมีความเมตตาสูงมากนะครับเราก็ได้มีโอกาสที่จะ ถวายรางวัลให้กับท่านนะครับท่านก็คือพระพระราชวัชรธรรมโสพลก็คือหลวงพ่อศิลานะครับ
อืม
ท่านก็จะมา รับนะครับในรับ การถวายขององค์สมเด็จพระเทพรัตน์นะครับในวันในวันงานนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกท่านหนึ่งอีกงานหนึ่งก็คือเป็นที่ความภาคภูมิใจที่พวกเราเห็นก็คือ ในการเสด็จพระดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหรือแม้แต่ในระยะหลังของ ของรัชกาลที่สิบหรือพระบรมวงศานุวงศ์
ค่ะ
พระองค์อื่นก็ตามเนี่ยเราจะมีหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ที่จะออกไปยังพื้นที่ต่างๆซึ่งในปีนี้เราก็ได้มอบรางวัลนี้ในของในฐานะที่เป็นนิติบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ถือเป็นการเชิดชูเกียรตินะคะ ให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและก็ประเทศชาตินะคะ ทั้งบุคคลภายในองค์กรคือในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนะคะ หรือว่าบุคคลภายนอกด้วยนะคะ ก็เป็นการเชิดชูเกียรติด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ในช่วงหลังจากที่กรมสมเด็จพระเทพนะคะ ท่านจะเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว เห็นว่าท่านจะมีได้ไปเสด็จเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการนวัตกรรมโรงงานแบตเตอรี่และพลังงานใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากนะครับ
ค่ะ
ที่ ที่กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านทรงสนพระทัยนะครับใน
ค่ะ
ในกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้ดำเนินได้ได้ทำนะครับ ท่านมีพระดำรัสกับพวกเราเสมอว่าในการเสด็จดำเนินมาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในแต่ละครั้ง ท่านขอความรู้
อื
นะครับท่านก็มีพระดำรัสอย่างอย่างนั้นนะครับ
ม ค่ะ
พวกเราก็ในปีนี้เราก็เลยทูลเชิญเสด็จนะครับเยี่ยมชมโรงงานแบตเตอรี่และพลังงานใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นโรงงานที่เราผลิตแบตเตอรี่เชิงพาณิชย์แล้วก็เป็นการ
ค่ะ อืม
คือผลิตแบตเตอรี่ขายนั่นแหละครับมีหลากหลายรูปแบบครับตั้งแต่
ค่ะ
power bank จนกระทั่งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ
อืม
ก็เราก็ได้ถือโอกาสนี้ในการที่จะ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนะครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับก็พร้อมกับชุดผลิตพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ อืม
แล้วก็ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแบตเตอรี่เล็กๆเพื่อพระองค์ทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยจำนวนหนึ่งนะครับก็แต่ตัวที่สำคัญยิ่งก็คือเพื่อทุกเพื่อประชาชนจะได้เห็นว่าการที่พวกเราชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ทำวิจัยนั้นสามารถที่จะนำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นวัตกรรมเหล่านี้เป็นนวัตกรรมของโลกเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นและมีส่งผลกระทบทั่วโลกเราก็อยากจะเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ครับ
อืม ค่ะ
ให้ให้กับ ให้กับประชาชนได้รับทราบ และก็พระองค์ก็ทรงเมตตาพวกเรา
ค่ะ
ได้มาเยี่ยมชมนะครับว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นเป็นเช่นไรนะครับก็มีนิทรรศการในวันท่านจะเสด็จดำเนินในวันที่สิบเก้าก่อนที่จะเสด็จดำเนินกลับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่ท่านเองก็จะได้มาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็โอ้หนูชอบมากเลยที่ท่านบอกว่าอยากได้รับความรู้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ในช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ล่วงหน้าเลยนะคะ กับทั้งบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตในปีนี้ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ หนูดีพร้อมกับอาจารย์นะคะ แล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะ รายการหมดเวลาลงแล้วค่ะ ยังไงก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ